สวัสดีครับผม นี่พามาเฮ็ดหยังครับ เคยเป็นน้มนี่พาไปเฮ็ดหยังครับ
แกงเสียนใส่ไก่ครับ
แกงไก่ใส่เส้น
เออนั่นละ
<laughs> มาเบิ่งครับไก่กำลังรุ่นไก่แม่ไข่ยางดีครับผม แม่ไข่มันมันครับผม โลกคนแล้วหั่น สิเป็นแบบใดเนาะ
โปรดติดตาม โปรดติดตาม
เป็นแบบใด
โปรดติดตาม
เซฟนี่วะ เซฟบ่สิเป็นคนปรุง ฮะ
ได้ครับ
สิเป็นคนปรุงบ่
บ่
<laughs>
ยังเสิร์ฟอยู่ ติดงานอยู่
ใส่หยังเหรอเนี่ยครับ เครื่องปรุงมันครับผม
ตำพริกแกงครับ
ตำพริกแกงเลยมั้
ครับผม นะครับ
ตำพริกแกงเองค่อยแซ่บแม่นบ่
ครับผม
แต่มันซื้อเอามันเป็นจั่งใดมันบ่แซ่บ
มันก็แซ่บอยู่ครับมัน แซ่บคนละอย่างครับ
ไปโปรดรอติดตามบ่
ครับผม
ไปครับถ้ารอเบิ่งครับผม มาเบิ่งครับเสียบเพิ่น แวะเลยบ่ครับ แวะเป็นตอนครับ เอาหมวกแหน่เพิ่นอยากเห็นหน้าท่านผู้ชม
นะ
หมวกแหน่เซฟ
อ๋ออีไล่โอ้ย ไม่เห็น
<laughs> ไก่นี่เอามาได้ไสครับผม
โรงเรียน
โน่นเรียนไหนเนาะ
โรงสี
ลูกสีเหรอ <laughs> เอาเป็นแต่แสบเนาะครับมันเนาะ
ไก่อ่อนๆครับ
ความมันความหยัง <laughs> สิพาออกเฮ็ดหยังนี่ครับ
เกียงบ่ครับ เกียงใส่เศษนี่ล่ะ
ให้ผู้ใดแกล้งกิน <laughs> เคยว่าโน่น
เออนอนเพิ่น
<laughs>
ผมสาขาอบอย่างเดียว
อบครับนี่สูตรอบต้องให้เพิ่นครับ
เลือบู
สูตรทำอาหารสูตรบูนี่ต้องเพิ่นนี่ครับอาหารป่า พาไปสับมันไม้คลิปว่างหันเอาลงเลยครับเด้อนี่ กับปิ้งไก่ครับ ได้มันให้เขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่งครับ มาเลยครับกินแซ่บๆอย่างนั้น เชิญนะ
แล้วก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าพ่อป้าแม่ลุง
อันนี้จักทุ่มแล้วครับ
พี่ป้าเอาน้องเอาอา มีหลักแฟนเพลงแฟนหมอรำ
อันนี้จักทุ่มแล้วครับ
ครับผม ตอนนี้ก็
เอา ใส่ไปใส่ครับเอากะทิใส่ไปใส่
เดี๋ยวเอาน้ำใส่นิดนึงครับ
เบิ่งไว้ยาวครับ ไฟมีหน่อยนะครับจักหน่อย
นี่ครับกะทิเคี่ยวกะทิกันด้วยครับ เคี่ยวกะทินะครับ
กะทิจักกล่องครับผม
หนึ่งกล่องใหญ่ครับ
หนึ่งกล่องใหญ่
ครึ่งกิโล โดยประมาณนางคนอยู่นั่นน่ะ
เบิ่งครับผม แซ่บๆครับ มาเชิญมาแสบในกันครับผม เนี่ยทำอะไรนะครับ เติมน้ำยาก่อนครับ <laughs> มีหยังใส่อีกนะครับผม พริกแกงครับใส่พริกแกง ใส่เนาะแนวมนุษย์จะใส่เนาะ คนให้มันแตกๆจักหน่อยครับเบิ่งถ้าเบิ่งรอติดตามเบิ่งครับ
เอาไม้ที่สมัยนี้
มาเบิ่งครับ คนกะทิแตกแล้วก็เอาหยังใส่ครับ
แล้วก็ที่แตกแล้วก็เศร้าครับ เช้าแล้วก็นอนครับเมื่อย
<laughs> จังสั่นเลยบ่ มาเบิ่งผักต่อครับ
มา มาที่ไม่มา
แล้วหรือเปล่าครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาไม่ใช่หรอ
มาเบิ่งครับ
ใกล้สินอกแล้ว
ใส่อิหยังนะครับ
ปีแก้งครับนี่เขาตามครับ
แกงตำเองครับผม แต่แม่นซื้อเอาไผบ่มีก็ซื้อเอามันก็แซ่บคือกันนะครับแต่ว่ามันบ่สดซ้ำ บ่หอมซ้ำตำเองหรอกครับ บ่เอาน้ำมันใส่ น้ำกะทิเลย
อย่าง
น้ำข้น
ใส่อยู่
แล้วก็ทาหยังครับบัดนี้
ถ่ายมันอันนี้ก่อนครับ
เอาเส้นมาครับ
เดี๋ยวเสียหน่อยเลยครับ
ใส่น้ำแล้ว
งั้น
เส้นใส่น้ำเหมือนเฮ้ยใส่คือบ่ใส่เลย ไปครับถ้ารอติดตามมึงครับผมใส่หยังต่อไป มาครับผม
กะทิแตกมาแล้วเปิดแฟลชนะจ๊ะ
กะทิแตกแล้ว มาเบิ่งครับผมมันกะทิ คนแตกแล้วมั้งครับประมาณจักชั่วโมงครับกะทิคนค่อยแตก
15 นาทีครับ
สิมาที่เลยไก่ลงเลยครับ
ครับผม เอาเลยครับ
ไก่อ่อๆเลยครับ
ไก่คือหลายเถอะครับ
ไก่กำลังนุ่มอ่อๆครับ มันถึกซ้ำเลยบ่ <laughs> ไก่เด็กอยู่ครับ18 19เลยนะเนาะ <laughs> กำลังฝากผู้เยาว์
ครับ
ใส่พอประมาณครับผมคนเข้ากัน เฮ็ดให้มันแห้งจั่งซี้เลยบ่ครับมื้อนี้
เดี๋ยวเราเติมน้ำครับ
เติมน้ำให้มันหอมกุ้มขึ้นเลยบ่
ครับผม
บ่มีบักเขือบักแข้งใส่
เดี๋ยว บัวครับเราแกงเส้นครับเราบ่ได้แกงใส่มะเขือ
อันนี้แกงเส้นซื่อๆเนาะบ่แม่นแกงเขียวหวานเนาะ
ครับผม เดี๋ยว ว่าทางใช้ที่ให้
<laughs>
มันแช่เส้นในห่อนี่
สอง นี่ครับแช่เส้นไว้แล้วครับเสียวลงเลยครับตัวนี้ หอมหั่น หอมยังนี่ครับ
หอมบัว
ฮะ
หอมสดครับ หอมแบง
เชฟนี่จบมาจากไสเคยเขาเอิ้นเชฟ
ปริญญาโท
ปริญญาโทเลยครับ มาตรฐานเด้อเชฟเพิ่น
จากมหาวิทยาลัยโนเกีย
<laughs> เพิ่นไปเป็นผู้ช่วยเชฟอยู่เอกมัย30พุ่นเด้นี่ครับ
1330
ธรรมดาเด้ครับ
โทอย่างเดียว
<laughs> เฮ็ดหอมมันสะอาดได้บ่ครับ ใหญ่พลาดแม้แต่เส้นเดียวบ่อยู่พุ่น
ขาดบ่ได้
พลาดคือเขาไล่ออก <laughs>
เติมน้ำนะครับ
เติมน้ำครับหน่อยนึง เบิ่งครับผม น้ำสิมือน้ำหัวสังกะสีฝนตกบ่ ฮะ
ครับผม
แม่นบ่ คือจังบ่เห็นใส่ <laughs> น้ำเอามาใส่ว่าหั่นครับบ่ได้เอามาเบิ่งครับพุ่นล่ะในถัง
ใส่อีกแล้วครับ
ใส่น้ำหลายแซ่บหลายบ่คือจังผงนัวบ่ หึ
เดี๋ยวใส่เสร็จมันสิอืดครับ
<laughs> โอ้เสียบเพิ่นก็เว้าคือเด้ครับเพิ่นบ่ให้ใส่เต็มหม้อ เส้นบ่บัดนี้ เส้นใส่ทีหลังบ่
ยังไม่ได้ปรุงอยู่ครับ เอาไว้ก่อนพูดเอาไว้พูด ปรุงก่อนพูด
ปรุงก่อนบ่ ใส่หยังแหน่ปรุง หึ ปรุงแล้วเราใส่หยังแหน่
เดี๋ยว
สูตรใดบ่ฮู้
ไปดึกเกลืออย่างเดียวพูด
<laughs> ใส่แต่เกลืออย่างเดียวครับผมสูตรนี้สูตรไก่บ้านโนนครับ คนก็สิไปแน่แล้วดิ
ปรุงไปเลยครับ
ผงชูรสบ่ใส่บ่ครับแนวมันแซ่บ
บ่ใส่ครับ เกลือครับ
โอ้มันเป็นตาแซ่บหอมแฮงครับตอนนี้
เดี๋ยวตามแม่ครับ
<laughs> สูตรใดทำแม่สูตรใด
ฮะ ใส่อย่างเงี้ย
โอ้ยเสียชื่อเสียงเชฟหมดเลย
สูตรคุณแม่ไง
เอา
สูตรคุณแม่
ถามมึงถามมึง
ใส่อย่างแน่ ใส่ซอสดีกว่า ใส่อย่างอีก มาปรุงให้เบิ่งแหน่
เอา คุณแม่ได้มาเองเลยครับผม มากำกับเองด้วยครับ แกงหน่อไม้เป็นเหมือนสภาพเลยครับ
สมองบ่ดีครับ สมองบ่แรงครับมื้อนี้ครับ ใส่แต่เกลือเหรอหลายเติบ
ก็เด็กใช่ที่ครับ
มาครับมากำกับครับคุณแม่
ชิมอีก
เออก็ให้มันเดือดก่อนฝีมือของมันดีก็เอารสดีลงรสดีลงเค็มเหรอ
คืนแห่งความเหงา เป็นโลกซึมเราขาดเราแล้วมันสิเมา
นะเบิ่งครับ
ให้พวกน้ำยาข้าวปุ้นครับ
แล้วก็ลง
เอาลงแล้ว กำลังเติมน้ำใส่มัน
ไปเถอะเบิ่งครับเดี๋ยวคุยกันก่อนแป๊บหนึ่งครับผมลงตัวเดี๋ยวสมสีไทยเบิ่งอีกเทื่อครับเอาเร็ว มาครับผม
ไปเลย
ซอยเชฟกับมาครับครบหมดครบทีมมานี่3เกอ <laughs> 4เกอ
เสือยังสูบยาบอกทัน อยู่หน้าสุดท้ายว่าครับกูถอดเสียครับ
ตอนเจอต้องสอนมืดเนาะ ตูบยาเสือพร้อมกันชีด เหลือแต่อันผงชูรสครับ
ผงชูรสบ่ใส่ครับ
บ่ใส่แซ่บเลยมา
ครับผม
อ๋อสูตรพิเศษเลยมา
ห่อละบาท ห่อละหาใส่สองห่อครับ
เป็นไดคือซึมๆครับ
ซึมสับซึมเหล่าครับ รสดีเหรอ
มากินดี
ใช้เป็นหยังนั่งจมหยังกันครับทั้งหมด ปรึกษากันสิไปจั่งใดครับ
แม่ใส่รสดี
ไปครับถ้าเบิ่งตอนกินล่ะครับบัดนี้ปรุงหยังก็สำเร็จแล้วครับ มาเลยครับมาชิมด้วยกันครับเมนูเสร็จแล้วครับ เชฟใหญ่เพิ่นมาแล้วครับ ให้เพิ่นมาการันตีก่อนครับผม
เป็นไหนน้อง เค็มบ่
พอดีละ
พอดี
กินหยังมา
กูก็ซื่อๆอยู่
เกมเนาะ
<laughs> สูตรใดเนาะนี่ขัวนี่ <laughs> บ่ถึกปากกันเลยครับ
เดี๋ยวบนอยู่
เป็นไงครับ
สุดยอด
ให้จักคะแนนครับ100คะแนน
เต็ม
เต็มเลยบ่ครับ ลองเลยครับผู้ซอยเชฟ
ครับผม
จัดแน่ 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 เอาเติมก่อน
ไปใส่
เติม
เรากินดอกขึ้นมา
<laughs> เอาไปเต็มที่อยู่แล้ว
เด้อครับเด้อ
รีวิวนี่วะ
มีแต่แนวเดียว
อันนี้หมักเองครับกับมือ
เปิดความแนวนัวก่อน ผมสิตอมก่อนเด้อครับเด้อ
ตีนครับอยากกินตีนไก่มาเลยครับ
นั่นก็ตีแก้ววัน
เอา ดีแห้งอีหลีเดี๋ยวออกไปจากมือ เอา เป็นไงครับ
มาแค่แนวนี้แหละผม
ดีครับอีเด้อ
บ่ได้กินนอนบ่หลับ
เอาครับ
ดีมาเลย
กินไปสองภาษาไม่มั่วซั่วไม่หมด
เอาครับ นี่ผู้ซอยเชฟครับ
ใส่วิญญาณมันสิบอกว่าเนาะ มาแต่ อันนี้นอนยังหายใจสิไปจอนเต็มอยู่ เริ่มบอกกับปลาเขาดงแล้ว
เอานี่ดีกีก่อน สาดเข้าไป ลวกลงไป
สุดยอดครับ
ในชุดอย่างใดยังเห็นค่าถ่วยอยู่ หันมาพี่นะ ลวกครับ บ่เป่าเลยครับเบิ่นนี่
ครับ
เบิ่งที่เหงื่อได้หนา หน้าแดงเลยนอนได้ เหงื่อแตกเลยดิ
เหลือแต่กระดูก ให้ลูกน้องครับ
น้องนี่เก็บดีครับเอาเชฟ อัลบั้มนึงเนี่ย อีกอัลบั้มนึงเนี่ยที่ฝากแล้วนี่
ฝากผลงานเพลงนี้ไว้ในดวงใจเธอ เปลี่ยนชื่อนักมวยคำเพียวมาว่าทะลุนรก
มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
มาบ้าน
เชิญแสบนะกัน
ก็ย้อนเสียให้ย้อนเสียใส่สุกตัวกูหนาวะ
กำโอเน้นๆฮ้อนๆครับ เป่าในเด้อล่ะ เอากัดก็ตะมาดใส่แล้วครับบ่หันเอียงใส่
เห็นมากิน
กำลังจัดแต่งอยู่ครับ
กินแต่ตอน ยังไงว่าเคยเหมือนคืน
เพิ่งมึงครับ
เป็นไงครับผมเสียงดังฟังชัดเนี่ย
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋ว ฝากเนี่ย เสียบ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นเฮ็ดคลิป จวดๆครับที่เก่านะ
ไปครับเอา
บ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับเนี่ย
โอ้พอแล้ว
ไปครับสวัสดีครับ
บ่ทันเมา
คลิปมันมวนๆนะฮะครับผม มื้อนี้
บ่เนาะ